ช่วงนี้สนับสนุนโดยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร การศึกษาคือชีวิต ทั้งชีวิตเราดูแล
อื้อหือ เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ เอาหมูชิ้นนะ
โอ้ยเพื่อนแอฟเอาหมูของเราไปหมดเลย นี่มันมื้อเช้าของเรานะ
โอ้โหบ่นอีกแล้วแค่สองสามก้อนเองก็ดูดิตักหมูมากันหมดเลยไม่ลืมหมูให้เราเลยอ่ะโอ้โหกินไปเลยกินไปเลยโอ้โหนะเหลือหมูให้เราด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆของกรุงเทพมหานครกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่เคยลืมทานมื้อเช้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับและหลังจากที่ผมได้ทราบว่าทางโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับได้นำโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องเข้ามาในโรงเรียนผมรู้สึกดีใจแทนเด็กๆพวกนี้จริงๆเลยครับที่เขาเนี่ยจะได้มีอาหารเช้าทานฟรีแล้วก็ลดภาระของผู้ปกครองครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับสังคมไทยของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความเร่งรีบครับบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่มีเวลาในการเตรียมอาหารให้กับเด็กๆโรงเรียนนี่แหละครับจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนานะครับในการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆโดยมีอาหารเช้าเด็กๆทานฟรีทุกคนเลยนะครับผลจากการวิจัยพบว่าโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครมีถึง 50% ที่เด็กๆนั้นไม่ได้ทานอาหารเช้ามาโรงเรียนและหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครได้เริ่มมีโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องก็พบว่าได้รับการตอบรับจากเด็กนักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างดีครับโดยที่นักเรียนส่วนใหญ่นั้นจะมารับประทานอาหารเช้าที่โรงเรียนเพิ่มมากขึ้นมาสายน้อยลงอย่างชัดเจนและที่สำคัญที่สุดเด็กๆก็จะมีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ
ให้ประโยชน์ แล้วก็ให้เราเรียนหนังสือได้ ทำให้เราอิ่มสุขภาพแข็งแรง อาหารเช้ามีประโยชน์กับหนูมาก ทำให้มีสมาธิในการเรียนมากขึ้นค่ะ
โครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องทำให้ พี่ๆน้องๆโรงเรียนบ้านขุนประเทศได้มาโรงเรียนเร็วขึ้น
ช่วยให้เด็กตื่นเช้าแล้วก็ช่วยให้ แบ่งเบาภาระพ่อแม่
ดังนั้นนะครับทางกรุงเทพมหานครจึงได้ทำการตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครและพบว่าทางโรงเรียนนะครับมีการจัดอาหารเช้าให้กับเด็กได้อย่างน่าพึงพอใจครับมีประโยชน์และสารอาหารครบถ้วนทั้ง5หมู่เลยนะครับทั้งนี้ทางกรุงเทพมหานครนะครับได้ทำการสุ่มตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง 437 แห่งครับเพื่อให้คุณภาพและปริมาณอาหารของแต่ละโรงเรียนนั้นอยู่ในมาตรฐานเดียวกันและสามารถรองรับได้กับจำนวนเด็กนักเรียนทั้งหมดของแต่ละโรงเรียนโดยกรุงเทพมหานครได้เร่งดำเนินการพร้อมจัดสรรงบประมาณอุดหนุนอาหารเช้าให้กับเด็กนักเรียนโดยเน้นอาหารที่ปรุงง่ายแต่ว่าต้องมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเพื่อให้เด็กๆนักเรียนนั้นได้กินอิ่มและมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ที่มีโครงการนี้เข้ามานะคะ พัฒนาการของเด็กนี่คือดีขึ้นในเรื่องการเรียน เช่น เมื่อนักเรียนได้รับประทานอาหารแล้วเนี่ยจะทำให้นักเรียนมีสมาธิไม่ต้องกังวลกระวายว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวเช้ามาเลยท้องร้องเนี่ยค่ะในขณะที่นักเรียนนั่งเรียนอยู่เนี่ยเขาก็จะมีสมาธิจดจำการเรียนหนังสือแล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้น แล้วก็สามารถช่วยเหลืองานบ้านกับผู้ปกครองที่บ้านได้ เพราะว่าเขาได้ฝึกจากที่โรงเรียนไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับผมก็ไม่ลืมที่จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องๆนักเรียนนะครับที่โรงเรียน Ban Khun ประเทศแห่งนี้มาดูกันว่าหลังจากที่มีโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องเข้ามาในโรงเรียนแล้วพฤติกรรมการบริโภคอาหารของพวกเขานั้นเปลี่ยนไปอย่างไรรวมถึงพวกเขานั้นมีรอยยิ้มที่สดใสขนาดไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นยิ้มกันเลยไหนยิ้มดูดิไหนดูรอยยิ้มหน่อยไหนดูรอยยิ้มหน่อยดิ โอ้โหสดใสมากเลยอ่ะถามก่อนเลยว่าเป็นไงชอบไหมโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องครับ
ชอบค่ะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะ ได้มีอาหารเช้ากินทุกเช้าเลยค่ะ
ชอบไหมชอบไหมเราชอบไหม
ชอบครับ เพราะอาหารเช้าเป็นสารอาหารสำคัญให้ช่วยให้สมองทำงานได้ดีครับ
ถ้าอย่างนั้นถามถึงความสำคัญของอาหารเช้าในความคิดของเราเนี่ยคิดว่าอาหารเช้าสำคัญขนาดไหนครับ
อาหารเช้านะคะ ก็สมมุติว่านักเรียนจะเข้าเรียนเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ทานอาหารเช้าเนี่ยสมองเราก็จะไม่ปลอดโปร่งแล้วก็จะเรียนหนังสือไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยอะค่ะ
แล้วในส่วนของเมนูที่ทางโรงเรียนจัดให้เนี่ยชอบเมนูอะไรมากที่สุด
อ๋อ หนูชอบข้าวต้มค่ะชอบมากเลย
ทำไมถึงชอบ
เอ่มเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยมากเลยค่ะ
เราชอบเมนูอะไรครับ
ชอบข้าวไก่ทอดครับ เพราะมีรสชาติที่อร่อยมาก
เรามีส่วนช่วยในการส่งเสริมโครงการนี้ยังไงบ้างครับ
เวลากินเสร็จแล้วอาหารนี้ครบห้าหมู่อร่อยด้วย ก็จะนำไปบอกกับเพื่อนๆค่ะ ให้ลงมาทานกันเยอะๆ
ครับแล้วก็ในส่วนของรุ่นน้องล่ะเราแนะนำอะไรไหม
รุ่นน้องก็แนะนำนะคะ ทุกเช้าเลยค่ะว่าเนี่ยอาหารของโรงเรียนเนี่ยนะคะ มีทั้งสารอาหาร แล้วก็มีความอร่อยในตัวของตัวมันเองด้วยล่ะ
ครับแล้วที่บ้านล่ะ
ที่บ้านนะคะพ่อบอกว่า เนี่ยอาหารของโรงเรียนเนี่ยเป็นอาหารที่ดีนะ ต้องไปทานทุกเช้าเลยเพราะว่าช่วยส่งเสริมให้นักเรียนของเราเนี่ยนะคะ เป็นคนดีแล้วก็รู้จักบุญคุณด้วยนะคะ
เราได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
โครงการนี้นะคะมีประโยชน์กับพวกเด็กๆนักเรียนมากเลยค่ะ หนูอยากส่งเสริมให้ทางโครงการนี้นะคะ ไปถึงน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ในส่วนของเราเป็นไงประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้ครับ
ก็ประหยัดดีครับ ให้เด็กๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก
นี่ก็คือในส่วนของประหยัดนั่นเองเอาละครับปิดท้ายนะมีอะไรอยากฝากถึงกรุงเทพมหานครไหมที่นำโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาในโรงเรียนทำให้พวกเราเนี่ยได้มีรอยยิ้มที่สดใสและก็ได้อิ่มท้องกันเชิญครับ
ค่ะ พวกเรานะคะขอขอบคุณกรุงเทพมหานครมากค่ะ ที่มีอาหารเช้าให้พวกเราทานทุกเช้าเลยนะคะ แต่อยากฝากให้กรุงเทพมหานครนะคะนำอาหารเช้าพวกนี้ไปฝากน้องๆที่อยู่ในชนบทด้วยค่ะ สงสารน้องเขามากเลยนะคะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องเกดนะครับแล้วก็น้องฟลุ๊กมากๆเลยที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆทำให้พี่ได้มารู้จักกับโครงการดีๆโครงการนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าอาหารเช้าเนี่ยนะครับมีความสำคัญต่อเด็กๆมากๆเลยนะครับหลังจากที่โครงการนี้ได้เข้ามาในโรงเรียนแล้วเด็กๆเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการทำให้ผู้ปกครองเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายครับผู้ปกครองก็จะมีเวลามากยิ่งขึ้นและเด็กๆก็จะรีบมาโรงเรียนครับเพื่อที่จะมาทานอาหารเช้ามาพูดคุยกันครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กๆนั้นจะได้มีเรี่ยวแรงในการที่ไปเรียนหนังสือมีความพร้อมมีสมองที่ปลอดโปร่งครับเห็นได้เลยนะครับว่าโครงการนี้เด็กนั้นยิ้มอิ่มท้องจริงๆครับแต่ว่าผู้ที่มีส่วนสำคัญนะครับในการส่งเสริมโครงการนี้และมอบความรู้ด้านโภชนาการให้กับเด็กๆนั่นก็คือคุณครูคนเก่งนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคุณครูคนเก่งของโรงเรียนแห่งนี้นั้นจะมีเทคนิคมีวิธีการอย่างไร ในการถ่ายทอดความรู้ด้านโภชนาการให้กับเด็กๆ เดี๋ยวไปพบกับคุณครูคนเก่งกันเลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการสิริรัตน์กมลวานนท์ครับผู้อำนวยการโรงเรียน Ban ขุนประเทศนั่นเองครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหผอ.ครับก้าวเข้ามาในโรงเรียนนี่ประทับใจมากเลยครับเด็กๆยิ้มสดใสกันทุกคนเลยตรงตามโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องเลยนะครับครับก่อนอื่นต้องถามผอ.ก่อนเลยครับว่าวัตถุประสงค์ที่โรงเรียนนำโครงการเข้ามาเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ โครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องนะคะก็เป็นโครงการของกรุงเทพมหานครที่ทำให้เด็กๆของเราเนี่ยได้ทานอาหารเช้า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากสำหรับเด็กของเราแล้วก็ผู้ปกครองด้วยค่ะ
หลังจากที่เอาโครงการเข้ามาเด็กๆผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะตอบรับดีมากค่ะเด็กของเรามาเช้าขึ้น
ครับ ครับ
ได้ทานอาหารทุกคน ตอนเช้ามีสมาธิในการเรียนมากขึ้น
ครับผม
ผู้ปกครองพอใจ
ครับอาหารเช้าที่นี่เริ่มตั้งแต่กี่โมงครับเสิร์ฟให้เด็กกี่โมง
7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 45 นาที
ครับผมและในส่วนของเมนูอาหารที่ทางโรงเรียนเลือกให้กับเด็กๆนี่คือเมนูอะไรฮะ
ค่ะ เมนูส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เด็กๆชอบ เราต้องสำรวจด้วยว่าเด็กชอบอะไร
ครับ อ๋อครับผม
แล้วเราก็มีทางเลือกด้วย
ครับผม
นะคะ อย่างเช่นเด็กเล็กเนี่ยบางทีเขาชอบข้าวต้ม
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้าเด็กโต เพราะว่าเด็กของเรามีถึงมัธยม เด็กจะชอบอาหารที่มีรสชาติ
ครับ
เราก็จะเป็นข้าวไก่ทอด
ครับอาจจะรสจัดหน่อยเลยนะฮะครับผม
มีเครื่องเติมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นถูกใจสำหรับเด็กเล็กและเด็กโต
อ๋อครับผมครับ ครับในส่วนของโครงการนี้นะครับช่วยส่งเสริมและพัฒนาอะไรให้กับเด็กๆบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของส่งเสริมเนี่ยได้ทั้งเด็กและก็ผู้ปกครองเพราะว่าเด็กได้ทานอาหารเช้า
ครับ
เขาก็จะมีสมาธิเรียนในชั่วโมงแรก
ครับ
และในเรื่องของระเบียบวินัยเด็กมาสายน้อยลง
ครับ
ในเรื่องของการเป็นลูกที่ดี เด็กสามารถนำโครงการนี้ไปช่วยพ่อแม่ทำอาหารที่บ้านได้
ครับผม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความพอเพียง
ครับผม
เด็กรู้จักที่จะพอเพียงที่จะมาทานอาหารที่โรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ความพอเพียงตรงนี้ลดภาระการใช้จ่าย
ครับ ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับมีอะไรอยากฝากถึงทางกรุงเทพมหานครไหมครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆครับ
ค่ะ ก็ทางโรงเรียนเนี่ยในภาพรวมต้องขอบพระคุณที่โครงการนี้ทำให้เราสามารถพัฒนาเด็กให้มาโรงเรียนได้อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ขอบคุณสำหรับโครงการนี้ที่จะ ต้องให้ต่อเนื่องต่อไป
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผอ.มากๆเลยครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มารู้จักกับโครงการดีๆแบบนี้
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
แล้วก็ได้มาเห็นรอยยิ้มที่สดใสของเด็กที่นี่ทุกคนเลยครับขอบคุณมากเลยครับผอ.ครับ คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครนั้นนอกจากที่จะส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กๆในสังกัดกรุงเทพมหานครอย่างเท่าถึงและเท่าเทียมกันแล้วนะครับในเรื่องของสุขภาพนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางกรุงเทพมหานครตระหนักและให้ความสำคัญไม่แพ้กันครับเพราะว่าการมีสุขอนามัยที่ถูกสุขลักษณะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็กๆนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันให้ได้นะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหผอ.ที่นี่ใจดีมากเลยอ่ะมีอาหารเย็นมาให้เราด้วยต้มจืดเต้าหู้ผักกาดขาวแล้วก็น้ำดอกอัญชันโอ้สบายท้องแล้วเย็นนี้